ถ้าถามผมว่าไอ้ตรงนี้ฟองสบู่แตกหรือยังแตกแล้วถามว่ายังจะแตกหนักกว่านี้อีกผมว่าแน่นอน แล้วมันยังมีปัญหาอื่นเนี่ยนะฮะซึ่งมันสะสมอยู่ในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยขณะนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ ไอ้หุ้นเนี่ยนะฮะของหกนางฟ้าเจ็ดนางฟ้าเนี่ยมันเป็นตัวแบกมันเป็นตัวแบก ผลกำไรของตลาดหุ้นสหรัฐมาตลอด แล้วไอ้ตัวนี้นะฮะผลกำไรมันพุ่งแรงมากเลย ยอดขายเขาพุ่งดีมากแล้วมันทำให้มีเงินไหลเข้าไปในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจากทั่วโลกเลยนะฮะ เขารู้เลยว่าไอ้ไอ้ เอ ไอ เนี่ยมีศักยภาพ ในการที่จะทำให้เขามีเป็นมหาอำนาจในทางเศรษฐกิจเนี่ยได้ จีนนี่เป็นประเทศเดียวในโลกเนี่ยนะที่เข้ามาใกล้สหรัฐเนี่ยนะฮะในเรื่องของ เอ ไอ